สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลก สวัสดี ผู้ติดตามนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ ชาแนล นะครับ นี่บรรยากาศเย็นๆครับ อยู่ที่ Water Splash นะครับ นี่นะครับนี่ อันนี้เป็นอ่างซากนอกนะ อ่างซากนอกครับนี่ นี่นะครับ อันนี้เป็นลานจอดรถบัสนะครับนี่ลานจอดรถบัสรถเล็กนะครับนี่ นี่ นี่ อันนี้เป็น Water Splash เป็นสถานที่ อ่าที่เขามาเล่นสงกรานต์ ข้างในนู้นก็จะเป็นขี่ช้างนะครับ ใกล้ๆกันกับขี่ช้างบ้านเชียงใหม่ บ้านช้างเชียงใหม่นะครับ นี่อยู่ติดติดภูเขาเลยครับนี่ ติดภูเขาเลยครับนี่ นี่นะครับ ก็หลายๆท่านก็ยังไม่เคยมา ผมก็มาครั้งแรกครับ ที่วิ่งทัวร์นี้นะ เพิ่งครั้งแรกที่มานะครับ ก็ยังไม่เคยมาสักเที่ยวหรอก เที่ยวนี้เป็นครั้งแรก นี่ อันนี้แขกก็เริ่มทยอยออกมามั่งนะครับ สงสัยจะได้กลับโรงแรมเลยมั้งนี่นะครับ นี่ บางบางคนเขาบอกว่าเป็นสวนน้ำ สวนน้ำที่นักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ ที่มาเที่ยว มากันเยอะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าของใครเนาะ นู่นเป็นพนักงานต้อนรับครับ พนักงานต้อนรับนะครับ สามสี่คนนะครับ เป็นพนักงานต้อนรับนี่ ชมบรรยากาศครับ รอบเย็นๆครับนี่ ช่วงเย็นๆนะ ที่ตะวันลับขอบฟ้าแล้ว แต่ว่าก็ยังเห็นแดงๆใช่ไหมครับนี่ แดงๆอยู่ครับ สวยครับ บรรยากาศสวยมากนะครับ เห็นตึก เยอะเลยครับนี่ เนี่ย ตรงที่เห็นตึกอ่ะคือพัทยาแหละครับ พัทยานะ ตรงนั้นนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นลานจอดนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นลานจอด ตรงนั้นที่ว่ารถวิ่งออกไปนั่นคือทางทางออกครับ ทางออกทางเข้านะครับนี่ ที่เห็นรถวิ่งออกไปนะครับ นะ คือทางออกทางเข้าครับ นี่ ก็ตรงนี้ก็เป็น คล้ายๆกับว่าชนบทนะครับที่ แถวบ้านเขาเรียกซากนอกอ่ะ อ่างน้ำซากนอกนะครับไปแล้วครับ ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่ นี่ครับเป็น หลายคนก็ มาท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวมา หาความสุข จากชาวต่างชาตินะครับ ที่มาเที่ยวกันเยอะ นะครับ ผมก็ไม่เคยมาครั้งแรกที่มา อันนี้รปภครับนี่รปภ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ก็ ผมก็พูดไม่เก่งเนาะ ผมก็ ทำ YouTube ก็ผมยังไม่เก่งเรื่องการพูดการจา นะครับ ยังไงก็คอมเมนต์แนะนำได้นะครับคอมเมนต์มาแนะนำภาย ใต้คลิปได้เลยครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ตอบทุกคอมเมนต์และปฏิบัติตาม ที่ เอฟ ซี แนะนำทุกท่านนะครับ ผมก็ยังไม่ เก่งสันทัดเรื่องทำ YouTube ทำคลิปนะครับผมก็ถ่ายตามตามที่ผมถ่ายเนาะ แต่ว่าถามว่าผมยังไม่เก่งเรื่องตัดต่อเรื่องเอ่อข้อ เขียนข้อความเขียนอะไรเงี้ยผมก็ยังไม่เก่งนะครับแล้วแปะภาพแปะอะไรเงี้ยแปะลิงก์แปะอะไรผมก็ยังไม่เก่งนะครับผมก็ยังทำไม่เป็นนะครับ ยังไงก็ช่วย เอฟ ซี ช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับ ช่วยคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมตอบทุกคอมเมนต์เลยครับ และจะนำคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ ไปปฏิบัตินะครับ ตรงไหนที่ไม่ดีหรือตรงไหนที่มันนั่นผมก็จะเอาไปปฏิบัตินะครับ นี่ ที่สถานที่กว้างขวางครับ นะครับ ก็มีหลายจุดนะ เนี่ย นะครับ Water Splash ผมก็ไม่เคยเนี่ยไม่รู้ว่าเขาอ่านว่า Water Splash หรือเปล่านะ ตรงเนี้ยเนี่ยนะครับ นี่ครับ ที่จอดรถกว้างขวาง แต่เข้าลึกหน่อยนึงนะครับ เข้ามาลึกหน่อยนึง แต่ว่าผมก็ไม่เคยเข้ามา ข้างในเป็นอะไรผมก็ไม่เคยเข้าไปหรอกนะครับ เนี่ยกับอากาศบรรยากาศตอนเย็นๆครับ ตอนตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา กว่าๆนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาครึ่งแล้วมั้งเนี่ยขอบฟ้าสีแดงครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ผมก็ได้เก็บบรรยากาศเอามาให้ เอฟ ซี ดูนะครับ ว่าจุดนี้ผมได้มาครั้งแรกนะครับ ผมก็ได้ถ่ายคลิปมาให้ เอฟ ซี ดูกันก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ฝากช่วยกดติดตามกันเยอะๆหน่อยนะครับ ช่วยคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ ถล่มคอมเมนต์ได้เลยครับ อันไหนสิ่งไหนไม่ดีผมก็จะไม่ปฏิบัติ สิ่งไหนไม่ดีผมก็จะปฏิบัตินะครับ ขอให้ เอฟ ซี แนะนำมาได้เลย ภายใต้คลิปนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ